กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ บกปปป พร้อมด้วยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ ปปท และกรุงเทพมหานครร่วมแถลงจับกุมนายวิโรจน์อิริยโภพมอายุ ห้าสิบเก้า ปีตำแหน่งนายช่างโยธาอาวุโสสำนักงานเขตลาดกระบัง ในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบจากกรณีที่ผู้ขออนุญาตก่อสร้างในฐานะผู้เสียหายได้รวบรวมหลักฐานยื่นต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจบกปปปเพื่อร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมเนื่องจากนายวิโรจน์มีพฤติกรรมเรียกรับเงินสินบนจากผู้ขออนุญาตก่อสร้างอาคารเพื่อดำเนินการออกใบอนุญาตให้ก่อสร้างอาคารตามพรบควบคุมอาคารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลายครั้ง จากนั้นเจ้าหน้าที่บกปปปปปช และปปท ได้วางแผนปฏิบัติการอำพรางนำเงินสดจำนวน ห้าหมื่น บาทใช้ส่งมอบให้กับวิโรจน์ที่ห้องทำงานฝ่ายโยธาสำนักงานเขตลาดกระบังเมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมาจากนั้นตำรวจจึงทำการแจ้งข้อหาและเข้าจับกุมผู้ต้องหาทันที พันตำรวจเอกธนวัฒน์หินยกหินผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการปปปกล่าวว่ากรณีนี้ผู้เสียหายมีการยื่นแบบก่อสร้างขอต่อเติมอาคารที่พักอาศัยแบบอาคารพาณิชย์พื้นที่ประมาณ สี่ร้อย ตรมตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งนายวิโรจน์มีการแจ้งให้แก้ไขใบอนุญาตดังกล่าวหลายครั้งทางผู้เสียหายก็พยายามแก้ไขแบบตามที่รับแจ้งมาเสมอแต่ก็ยังไม่ได้รับการอนุมัติ จนกระทั่งนายวิโรจน์ได้ส่งภาพใบอนุญาตก่อสร้างอาคารดัดแปลงอาคารหรือรื้อถอนอาคารแบบอหนึ่งและจงใจเว้นช่องลงนามอนุญาตไว้ส่งกลับมาให้ผู้เสียหายและพยายามสื่อสารทำข้อตกลงว่าหากต้องการให้นายวิโรจน์ลงชื่อต้องตกลงจ่ายเงินในราคา ห้าหมื่น บาทผู้เสียหายจึงตัดสินใจร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ เมื่อถามว่าผู้ต้องหารับสารภาพทันทีหลังจับกุมหรือไม่และมีบุคคลอื่นเกี่ยวข้องเพิ่มเติมหรือไม่พันตำรวจเอกธนวัฒน์กล่าวว่าผู้ต้องหารับสารภาพทันทีแต่จะขยายผลไปถึงใครขณะนี้อยู่ระหว่างขยายผลสอบสวน ด้านนายภูมิวิสารเกษมสุขเลขาธิการคณะกรรมการปปท.ระบุว่าการจับกุมกรณีทุจริตการเรียกรับผลประโยชน์ใบอนุญาตกับผู้ต้องหารายดังกล่าวกำลังอยู่ในระหว่างตรวจสอบเส้นทางการเงินเนื่องจากเจ้าหน้าที่เชื่อว่าไม่ได้ทำการเพียงรายเดียวส่วนจะขยายผลไปสู่เจ้าหน้าที่ระดับสูงกว่านี้หรือไม่อยู่ระหว่างขยายผล เมื่อถามต่อว่าผู้ต้องหารายนี้เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างกรณีสะพานถล่มในพื้นที่หรือไม่นายภูมิวิสารระบุว่าขณะนี้ไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเนื่องจากผู้ต้องหารายนี้เพิ่งได้ย้ายมาประจำที่เขตลาดกระบังเมื่อรอบคำสั่งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ปปททหารยังได้รับเรื่องร้องเรียนจากหลายเขต ฉะนั้นขอให้ประชาชนอย่ายอมถูกเอารัดเอาเปรียบอย่าปล่อยให้มีการถูกเรียกรับผลประโยชน์ถ้าถูกกระทำลักษณะใดๆให้ติดต่อมาที่เจ้าหน้าที่ปปท.ได้ทันที นายเฉลิมพลโชตินุชิตรองปลัดกรุงเทพมหานครกล่าวว่ากรุงเทพมหานครตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงพร้อมสั่งพักราชการเจ้าหน้าที่รายดังกล่าวแล้วและจะสอบสวนขยายไปต่ออีกแน่นอนโดยคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงเป็นผู้ดำเนินการ ที่ผ่านมาการร้องเรียนเฉพาะบุคคลรายนี้โดยตรงยังไม่มีเรื่องร้องเข้ามาแต่ยอมรับว่าเฉพาะในเขตลาดกระบังมีเรื่องร้องเรียนอยู่จำนวนมากซึ่งอยู่ในขั้นของปปช.สอบข้อเท็จจริงกรณีที่เกิดขึ้นถือเป็นการข่มขู่กรรโชกทรัพย์ซึ่งชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกำชับให้จัดการอย่างเด็ดขาดใช้ยาแรงจัดการกับข้าราชการทุจริตเปรียบเหมือนการเด้งห้าเสือในวงการตำรวจ นายเฉลิมพลกล่าวต่อว่ากรุงเทพมหานครขอประชาสัมพันธ์ประชาชนมาณที่นี่ว่าสำหรับประชาชนรายใดที่ต้องการยื่นขออนุญาตปรับแต่งก่อสร้างอาคารพื้นที่ขนาดไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ ตรม.สามารถทำได้ผ่านระบบออนไลน์เพื่อเป็นการลดใช้วิจารณญาณรายบุคคลระหว่างเจ้าหน้าที่กับ ประชาชน
ใช่นั่นนะเราเราก็ต้องไปหาวิไอ้พวกระดับวุฒิมารับรองแทน เออนะ เอาเอางี้เออเออคุณเอาเอารูปภาพให้ผมดูอ่ะเดี๋ยวผมตอบผมได้จำได้ไม่ได้ด้วย ครับครับ เดี๋ยวพี่จะรับใบเสร็จไปไปใส่ค่าทะเบียนก่อน ที่น้องผู้หญิงใส่เสื้อสีน้ำเงินน่ะนะบอกเขามา มารับใบเสียค่าธรรมเนียมของคุณสุพัฒน์แล้วใบแขวนทาง ไปเสียค่าธรรมเนียมก่อนแล้วก็เอาใบเสร็จ
เขามาฝากไว้
แปด เก้าสิบอันนี้หมื่นหนึ่งนะฮะ
อ่า
เขามาฝากไว้เมื่อวาน
สิบเอ็ด สิบสอง สามสี่ห้าสิบหกเจ็ด แปดเก้ายี่สิบ อันนี้สองหมื่น ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบทั้งหมดเป็นสามหมื่นบาทนะครับ
อ่า สามหมื่นบาทนะ
บริษัทกล่องกระดาษไทย
บริษัทกล่องกระดาษไทย
กระดาษไทย
เขามาทำอะไรครับ
เข้ามาขอเชื่อมท่อเชื่อมรางแล้วก็ถมดิน
จุดไหนครับ
ฉลองกรุงก็ถาม
อันนี้คือมันเป็นค่าแล้วเป็นค่าอะไรเชื่อมท่อเนี่ยค่าเจ้าหน้าที่
เพราะเราจะแบ่งกันสองฝั่ง อันนี้ผมไม่ทราบครับมันแบ่งกันสองฝั่ง
แล้วพี่รับมาเมื่อไหร่
เข้ามาฝากผมเมื่อวาน
เมื่อวานตอนกี่โมงครับ
ตอนเย็นเข้ามาฝากเขาเออ
ตอนเย็นกี่โมงได้ประมาณ
ก็ประมาณสี่โมง
สี่โมงเย็น
เออเขามาฝากแล้วเขาเจ้าของเข้ามาด้วยเจ้าของเจ้าของกระดาษไทยมาเองเลย
กล่องกระดาษไทยใช่ไหม เจ้าของ กำลังถือแล้วก็ตรวจเลย ที ท็อปถ่ายเห็นทันไหม
ตรงไหนครับ
ถ่าย
แล้วท่านซองอะไรครับ
อ๋อท่านเปิดดูเลยเมื่อกี้ท่านถืออยู่เมื่อกี้ครับ น้อง
ซองซองอะไรครับ
ซองอะไร มีน้องเป็นเข้ามา
โทษครับโทษครับ
เจ้าหน้าที่เขาเก็บพยานหลักฐาน ตั้งแต่ตั้งแต่
เรายังไม่ได้รับอะไรเขาก็มาวางว่า เราดูแล้วมันมีอะไร นี่นะแล้วพอดีท่านเข้ามา
โอเค
แล้วก็ผมเป็นใบอนุญาตให้ไปก่อนหน้านี้แล้ว
ใบอนุญาตเนี่ยเขามาเอาวันนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่เพราะเราบอกเขาว่าใบอนุญาตออกแล้วนะให้มารับ
อ่าที่โทรเมื่อไหร่
โทรไปเมื่อวาน
เมื่อวาน
เมื่อวานเขามารับใบอนุญาตนะใบอนุญาตออกแล้ว
ครับ
เออเขาเป็นให้แล้ว
อ่าแล้วที่ตกลงให้เขาเอาเงินมาให้จำนวนเท่าไหร่ครับที่ตกลงเมื่อกี้
บอกเขาไม่ให้
เมื่อกี้ที่บอกผมเนี่ยก่อนเขาประกันมา
เมื่อกี้บอกเขาเขาตกลงกับน้องผมไว้
กี่บาทครับ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นนะ
เออเขาตกลงกับในส่วนเขา
ครับ เมื่อกี้พี่พี่ถือถือแล้ว
แต่ผมยังไม่เปิดดูเรื่องอะไร
เปิดแล้วเมื่อกี้ กล้องมันเห็นอยู่ครับ เงินอยู่นะพี่ดูแล้ว
เขาเขาเก็บพยานหลักฐานไว้ทุกขั้นตอนไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ความเป็นธรรมพี่อยู่แล้วนะถ้า ถ้าพี่ไม่ผิดไม่เผิดอะไรก็
ใช่ครับผม
สู้สู้ครับนะครับผม เจ้าที่ไม่ได้ไปรังแกแล้ว
เพราะเรายังไม่ไปอะไรเขาเราก็โทรติดต่อเขาตลอดเลย แต่คุณผิดนะเลยนะก็แค่ผมก็ผ่านให้ไปก่อนแล้ว
เราให้ความเป็นธรรมทั้งคู่นะทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้เสียหายนะ
แล้วก็โทรบอกเขาเออ
เราลองเปิดมาดูที่อะไร
เดี๋ยวเปิดให้เจ้าที่ตรวจนะเพราะว่าใส่ถุงมือ สืบเนื่องจากเรื่องนี้นะครับผู้เสียหายนะครับได้ มาเจอทาง ทุกหน่วยของเรานะครับโดยบกปปนะครับ ได้นัดสอบปากคำแล้วก็ร้องเรียนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการขอใบอนุญาตก่อสร้างซึ่งเขาขอเป็นเวลาระยะเวลายาวนานนะครับโดยช่วงแรกนะครับเป็นเป็นแค่อาคารก่อสร้าง ที่พักอาศัย สี่ร้อยหกสิบสี่ ตารางเมตรนะครับเป็น เพื่อการพาณิชย์และก็เพื่อการพักที่อยู่อาศัยนะครับโดยช่วงแรกนะครับเขาขออนุญาตอนุญาตก่อสร้างตั้งแต่พฤศจิกาหกห้านะครับจนแก้ไปแก้มาจนไม่เสร็จนะครับเลยต้องยื่นใหม่นะครับในปีนี้เมื่อเดือนเมษา เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วก็ ก็ยื่นจนมาเรื่อยมานะครับจนกระทั่ง เขาแก้แก้จนเขาตรวจสอบปรึกษากับ ทางคนเขียนแบบทุกอย่างแล้วก็คิดว่าถูกต้องหมดทุกอย่างแล้วนะครับแต่ว่า ทาง เขตนะครับก็ไม่ยอมเซ็นใบอนุญาตให้สักทีนะครับในของของฝ่ายโยธานะครับซึ่งก็เป็นที่มาในการ เรียกรับผลประโยชน์นะครับ ซึ่งเขาได้ถ่ายใบอนุญาตก่อสร้างนะครับซึ่งเรียกว่าแบบย่อๆคือใบ แบบอหนึ่งนะครับใบอนุญาตก่อสร้าง ก็ส่งมาให้ ยกเว้นเหลือลายเซ็นอย่างเดียวแล้วก็ให้เรียกผู้เสียหายไปนะครับไปพบเพื่อเรียกนะครับเป็นเงิน ห้าหมื่น บาทนะครับก็เรียกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ จนกระทั่ง เมื่อวานนะครับ ทาง ตัวผู้ต้องหานะครับได้โทรมาหาผู้เสียหายนะครับบอกว่า ประมาณหกโมงเย็นแล้วนะครับว่า ได้ใบอนุญาตก่อสร้างนะครับให้ไปเอาแล้วก็ ตกลงกันที่ ห้าหมื่น บาทให้แบบยื่นหมูยื่นแมวนะครับก็คือ
คิดว่าจะไม่แถลงหรือแถลงดีเนาะแต่เอาแล้วกันผมว่าประเด็นคือถ้าเกิดเรามีเรื่องอะไรก็พูดได้ชัดเจนไปเลยนะก็เห็นมีข่าวอยู่ใน สื่อ พูดประเด็นว่ามี การเรียกผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตมาเพื่อเลื่อนตำแหน่งอะไรในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีที่ปรึกษาผู้ว่าประพฤติตนไม่เหมาะอะไรเงี้ย ก็ต้องกราบเรียนนะไม่มีมูลความจริงนะครับก็ต้องขอบคุณที่ทางสื่อช่วยกรุณาเตือนให้นะแต่เราก็ไม่ไม่ได้นิ่งนอนใจก็ไปสอบถามแล้วก็ให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีประเด็นไหนที่มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะก็ต้องเรียนกันเลยว่าเข้าใจว่าเขามีการเอ่ยชื่อถึงคนชื่อปอปาที่บอกว่าเป็นอะไรนะคือจริงแล้วถ้าเกิดดูคนที่ช่วยงานเราปอปาก็มีอยู่คนเดียวนะชื่อท่านปรุษอรทัศน์มานัสนะท่านก็เป็นข้าราชการเกษียณไม่ใช่เลยเป็นคนที่อยู่กทมมานานนะท่านก็เป็นเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการเขตสะพานสูงผู้ว่าการเขตหนองจอกแล้วก็เกษียณที่ผู้ว่าการเขตวังทองหลางท่านก็เป็นคนที่ผมว่าเข้าใจระบบงานดีพอเกษียณแล้วผมว่าท่านก็อยากจะเห็นกทม ทำงานก็มาช่วยให้ดูกิจการต่างๆไม่ได้มีเงินเดือนอะไรเลยท่านก็มีเงินบำนาญอยู่แล้วนะท่านก็ช่วยมาตลอดแล้วเราก็ได้สอบถามก็ท่านก็มีปัญหาอะไรมันก็เอาให้ชัดแหละผมว่าถ้าเกิดพูดเราก็พูดตรงๆว่ามีเรามีคนมาช่วยนะถามว่ามีการเรียกว่าไม่มียืนยันนะผมยืนยันว่าการเรียกตำแหน่งต่างๆเนี่ยเราไม่มีการไปเรียกเก็บเรียกส่วยอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าทำไม เราต้องการคนดีมาทำงานถ้าเราคนทุจริตมาเป็นทีมงานเราสุดท้ายเราอะแย่เองนะเพราะเราไม่มีทางที่จะเอาคนที่เราคิดว่าไม่ไว้ใจหรือว่าไม่เก่งงานมาเพราะจะไปเรียกผลประโยชน์อะไรไม่เคยมีอยู่ในทีมความคิดของทีมนี้แล้วถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรก็ต้องเรียนว่า ผู้อำนวยการเขตคือหัวใจสำคัญของการบริหารเขตเรามีผู้อำนวยการเขตในห้าสิบคนผู้อำนวยการเขตแต่งตั้งมาจากไหนก็แต่งตั้งมาจากผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตหรืออาจจะมาจากหน่วยงานอื่นที่ยกย้ายเข้ามา นี่ปัญหาคือว่าผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางทีเนี่ยมีข้อมูลอาจจะรู้บางด้านเช่นอาจจะรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมรู้เรื่อง สาธารณสุขแต่ว่าอาจจะไม่รู้เรื่องทุกด้านไง แต่แล้วเขามีการอบรม ระดับผู้บริหารอยู่สามรูปแบบแต่ก่อนนะก็จะมีอบรมนักบริหารระดับต้นระดับกลางระดับสูงนะโดยสถาบันพัฒนาแต่ต่อมาเรามีการอบรมผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตพิเศษขึ้นมาเป็นหลักสูตรเร่งรัดซึ่งเป็นหลักสูตรทุกคนอบรมหมดนะครับไม่ใช่เรื่องที่รักมักที่ชังเป็นหลักสูตรสามวันสองคืน ผมเองก็ไปเปิดเองที่สถาบันข้าราชการที่หนองจอกเพราะเราอยากจะให้ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตเนี่ยทั้งหมดเลยทั้งทั้งหมดทุกเขตมาร่วมกันแล้วก็มาอัปเดตข้อมูลมีเทคโนโลยีใหม่มีนโยบายอะไรก็ให้มาอบรมร่วมกันที่หนองจอกเราก็ไปเปิดเมื่อสักสามสองเดือนที่แล้วนั้นผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เรียนด้วยกันแล้วก็เป็นกลุ่มที่แบบผูกพันกันมีไลน์กลุ่มกันนะท่านอันเตยก็อยู่ใน กลุ่มนั้นด้วย นี่มันก็จะนโยบายเราอ่ะก็คือ lifelong learning แปลว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนข้อมูลเปลี่ยนใช่ไหมมัน ไอ้ผู้ช่วยผู้เขตในกลุ่มไลน์เขาก็นัดกันมาอบรมกันเพิ่มเติมว่าเอออยากจะมีความรู้อะไรเพิ่มเติมเขาก็มีการนัดมาเจอกันอบรมเพิ่มเติมมันเหตุที่เกิดก็คือว่าวันที่สามอาทิตย์ที่สามกันยาเนี่ยผู้ช่วยหมอเขตที่อบรมมาแล้วก็นัดมากันฟังเพื่อคำบรรยายเรื่องพระราชบัญญัติควบคุมอาคารปีสองห้าสองสองจากอดีตผอ.เขตทุ่งครุคุณธนาชิตชูติการเป็นอาจารย์ผู้บรรยายนะมาบรรยายที่เขตวังทองหลางว่ามีพื้นที่กว้างขวางนะก็ตั้งแต่เก้าโมงถึงบ่ายสามโดยมีผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตเข้าอบรมมาสี่สิบคนนะจากที่ลงทะเบียนเจ็ดสิบคนไม่ได้มีการตั้งงบประมาณอะไรแล้วก็ชัดเจนโปร่งใสเพราะว่าเรียกกันในรายกลุ่มเนี่ยก็ชัดเจนเนี่ยเขาบอกเนี่ยมีอบรมความรู้เพิ่มเติมนะ มันแต่ตอนแรกเนี่ยก็วันหนึ่งแล้วเลื่อนมาเพราะว่ามันไม่ไม่ไม่ว่างกันหรือไงครับสไลด์ต่อไปเนี่ยก็มีใครลงชื่อไหมสมัครใจเป็นการเรียนรู้เพิ่มเติมเป็น lifelong learning ไงนะแล้วก็เป็นนอกเวลาราชการก็เพราะว่าไม่ได้ใช้งบอะไรเนี่ยคนลงไม่ได้บังคับใครมาถูกไหม ต่อเลยครับ นะแล้วก็เนี่ยวังทองหลางเลื่อนประชุมวันที่สามเขตก็อยากจะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำดื่มก็ลงขันกันเขาว่านะเราไม่ได้เป็นคนจัดถูกป่ะแล้วก็โปร่งใสก็อยู่ในทุกคนเห็นนะถูกไหมอ่ะต่อแล้วแล้วก็มีมีวิดีโอมีเอามีเอกสารคู่มือนะเนี่ยมีเอกสารประกอบการบรรยายเลย เรื่องการชี้แนวเขตที่ดิน และการดูแลที่สาธารณประโยชน์ซึ่งเป็นเรื่องยากเนาะผู้ช่วยผู้ว่าการเขตที่ไม่มีประสบการณ์เนี่ยบางทีไม่มีข้อมูลนั้นเอาผอเขตที่มีประสบการณ์มานั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรจะขอบคุณเขาด้วยนะ ที่เขายอมสละเวลาวันอาทิตย์มาเรียนรู้เพิ่มเติมกับเรื่องพวกนี้นะเนี่ยแล้วก็มีเอกสารอยากดูเดี๋ยวผมให้ได้เลยนะแล้วก็มีคลิปวิดีโอที่ถ่ายไว้เนี่ยนะ นะมีการอบรมท่านผอก็สละเวลาวันอาทิตย์มา
นะ เมื่อเราเขาร้องตรงนี้ ถ้าเงินอายุความภาระจำยอมโดยอายุความสิบปีขึ้นไปเขาได้สิทธิ์แล้วกฎหมายให้แล้วนะครับตรงนี้
นะผมว่ามันก็เป็นเรื่องข้อเท็จจริงอ่ะก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรที่ทุจริตหรือเรียกกับซื้อแต่เป็นการมาหาความรู้เพิ่มเติมมาด้วยความสมัครใจไม่ได้ใช้เงินหลวง
สอง วาง เรื่องคดีนี้มีหาไม่ได้
เขตมีที่ว่างก็เพราะเขาประสานมานั่นเองนะผมว่านี่ก็คือต้องชี้แจงนะว่าก็ขอความกรุณาว่าเอาข้อมูลที่เท็จจริงที่ถูกต้องด้วยอย่าเอาเรื่อง ก็ต้องมันเราจะได้ทำให้มันดีขึ้นไงผมคิดว่าเราก็ต้องยืนมั่นๆอ่ะมันก็พยายามดูให้มันให้มันโปร่งใสแล้วก็ให้ตอบคำถามได้มันมีคำถามเราก็กล้าขึ้นมายืนตอบถูกไหมเราก็ยืนอธิบายได้ว่าเออเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
เห็นว่าเป็นใน
ไม่มีข้อเท็จจริงอะไรนะครับแล้วก็เป็นความตั้งใจของผู้ช่วยผู้การเขตที่จะหาความรู้เพิ่มนัดหมายกันนอกเวลาซึ่งเราเองไม่รู้เรื่องนะผมก็ดูมันถามข้อมูลดูปฏิบัติต่อข้อมูลดูไลน์ที่เขาพูดซึ่งก็มันก็ตรงกับตามที่ที่ได้ข้อมูลมาโอเค
กิจกรรมแบบนี้
มันระยะเวลาแค่ไม่กี่วัน ผู้ช่วยที่อบรมด้วยกันก็อยากจะเรียนรู้มากขึ้นก็ได้คุยทางวิทยากรหรือผู้มีประสบการณ์มาถ่ายทอดก็เคย นัดแนะหารือกันแล้วก็เพิ่งมาจัดในรอบนี้ครับ
หมายถึงก่อนหน้านี้เคยมีแบบการนัดรวมตัวอะไรประมาณนี้บ้างไหม
ยัง เข้าใจว่าไอ้ผู้อบรมผู้ช่วยเพิ่งเกิดขึ้นใช่ไหม อ่างั้นอธิบาย
ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งมีการจัดอบรมในครั้งแรกนะครับแต่เข้าใจว่าในกลุ่มอื่นๆกิจกรรมอื่นระดับหัวหน้าฝ่ายที่อื่นๆอาจจะมีกลุ่มไลน์หารือกันเองนะในข้าราชการกทมนะครับ แต่เพื่อในในกลุ่มของเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นประเด็นข่าวได้ยังไง
ครับ
ความร่วมมือระหว่างเครือข่าย แล้วก็เป็นทางด้านของเจ้าที่ปปป ปปช แล้วก็ปปท แล้วก็กทม ที่มีการประสานงานร่วมกัน แล้วก็มีการจับกลุ่มในครั้งนี้นะครับ ก็ยืนยันครับว่าเราเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเรารับไม่ได้นะแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับ ขอบคุณนะครับ
ผู้ว่าได้นำเรียนนะก็คือเป็นการนัดหารือเป็น เค เอ็ม เป็น Knowledge Management ของผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตด้วยกันนะก็คือ นัดสถานที่ที่เขตวังทองหลางแล้วกันมีสถานที่มีห้องประชุมแล้วก็ ท่านอดีตผู้อำนวยการเขตทุ่งครุท่านธนาชิตท่านก็เป็นผู้มีประสบการณ์ด้านนี้โดยตรง แต่ท่านก็ ท่านช่วงเดือนกรกฎาคมท่านไป เป็นวิทยากรให้รอบหนึ่งแล้วแต่ว่า ท่านมีเนื้อหาอีกเยอะมากผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตหลายๆคนอยากให้ท่านได้ถ่ายทอดประสบการณ์ก็เลยนัดหารือเพิ่มเติมที่แรกจะนัดประมาณ ช่วงเดือนสิงหาแต่ว่าห้องประชุมไม่ว่างก็กลายเป็นเลื่อนมาเป็นวันที่สามอาทิตย์ที่สามกันยายนที่ผ่านมานะครับซึ่งก็เป็นที่น่าเสียใจเหมือนกันว่าข่าวที่ออกมาก็ลดทอนบั่นทอนกำลังใจของผู้ปฏิบัติงาน หรือจริงๆท่านธนาชิตเองก็ ตั้งใจเต็มที่แล้วก็ทางที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิของผู้ว่าท่านก็ให้ ความ สำคัญในเรื่องนี้อยากให้ผู้ช่วยทุกคนหรือผู้ที่จะขึ้นผู้อำนวยการเขตเนี่ยได้มีความรู้ความสามารถในประเด็นหลากหลายนะครับก็นำเรียนว่าครับ
ครับ ขอบคุณนะครับก็สรุปว่าแข่งที่ผลแล้วอย่างที่บอกผมไม่มีทางดีกว่าทีมงานที่ไปบริการประชาชนได้ไม่มีเหตุผลเลยที่จะเอาคนที่ทุจริตคอร์รัปชันหรืออะไรเข้ามาเป็นทีมงานนะใช่ไหมเพราะว่าถ้ามันเริ่มผิดมันก็ผิดตลอดนะก็ต้องยืนยันนะก็ขอบคุณสำหรับคำท้วงนะแต่จริงแล้วไม่มีนะแล้วก็ถ้าเกิดมีใครไปเรียกเงินเรื่องโยกย้ายไปทำท้วนทำอะไรไม่มีเพราะว่าเราวัดที่ผลงานนะ มันก็แค่นั้นเองแหละง่ายๆคือทำดูแลประชาชนให้ดีมีความรู้ให้ครบถ้วน แล้วก็จะมีในเนื้อข่าวก็จะมีพูดอีกเรื่องอ่ะจะมีการประมูลเรื่องการเก็บขยะอะไรอย่างนี้นะ ต้องบอกเลยว่าเรื่องการเก็บขยะเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มีผลประโยชน์เยอะที่ผ่านมาเนี่ยเราถึงให้ท่านรองจักรพันธ์ที่ท่านเนี่ยดูแลเรื่องนี้ท่านผมว่าท่านเรื่องความโปร่งใสเนี่ยท่านรู้และท่านรู้รู้ละเอียด ให้ท่านดูแลเรื่องการเก็บขยะเลยมันยกตัวอย่างง่ายๆเลยถามเรามากล่าวหาว่าเราไม่โปร่งใสเก็บขยะที่ผ่านมามีการประมูลเก็บขยะครั้งหนึ่งนะซึ่งเพิ่งเพิ่งประมูลไปนะก็คือรายละเอียดอยู่นี้ก็คือเป็นการประมูลเก็บขยะนะซึ่งราคากลางแต่เดิมเนี่ยที่ทำมาตั้งแต่ปีหกสามเนี่ยก็คือประมูลอยู่ที่เจ็ดร้อยสิบหกบาทต่อตันถูกไหมเราก็เปิดประมูลก็ท่านจักรพันธ์เป็นผู้ดูแลเปิดประมูลเจ็ดร้อยสิบหกบาทต่อตันนะ เก็บขนขยะนะ งบประมาณเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่สิบห้า ล้านบาทราคากลางคือเจ็ดร้อยสิบหกบาทซึ่งเป็นราคาที่ประมูลกันมาตั้งหลายปีแล้วตั้งแต่ปีหกสามก็ได้ราคาเดิมประมูลปุ๊บคนที่ประมูลเนี่ยเสนอราคามาหกร้อยแปดสิบสามล้านบาทนะก็คือจาก e-auction หกร้อยแปดสิบสาม ล้านจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่ยอมเพราะเราคิดว่าน่าจะลดต่อได้ก็ต่อรองอีกสามครั้ง มันจากที่ประมูลมาหกร้อยแปดสิบสามสุดท้ายลดลงไปเหลือตันละหกร้อยบาท นะประหยัดลงไปได้อีกประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าล้านบาท จากราคาที่ประมูลได้หกร้อยแปดสิบนั่นหมายว่าเราเอาจริงเอาจังนะคือเราเราคิดว่าเงินทุกบาททุกสตางค์มีความหมายมันจะมากล่าวหาว่ามีเรื่อง ทุจริตมีเรื่องผลประโยชน์ ก็ต้องยืนยันกันด้วยหลักฐานนะว่าเราไม่มีเรื่องนี้ ใช่ไหมถ้าเกิดมีจริงๆเนี่ยไม่ต้องมาต่อรองสามรอบเอาราคาให้ถูกที่สุดเพราะว่าถามว่าเงินที่ประหยัดได้ ไอ้ร้อยกว่าล้านนี่นะก็คือเงินที่จะไปดูแลเด็กนักเรียนไปดูแลผู้สูงอายุไปกลับคืนสู่พี่น้องประชาชนได้ข่าวอีกข่าวหนึ่งเรื่องการจับกุมเจ้าที่โยธาน่าจะเป็นเขต เขตลาดกระบังที่มีการเรียกเงิน ห้าหมื่น บาทจับแล้วจับจับแล้วนะ จับแล้วนะจริงๆแล้วเรารู้เราก็มีความร่วมมือตั้งแต่ที่ที่แล้วนะแต่เผอิญเมื่อวันศุกร์เนี่ยเขาเลื่อนการ จับกุมมาแล้วก็คอยมอนิเตอร์ตลอดนั้นผมว่าเราเอาจริงเอาจังนะมันเราจะไม่อดทนต่อคนที่ทุจริต ถึงแม้จะเป็นคนของกทมก็ตามนั้นอันนี้คือผมคิดว่าเราอันนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนต้องการนะเรื่องความโปร่งใสเรื่องไม่มีคอร์รัปชันอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอาจริงเอาจังเพราะฉะนั้น คือกล่าวหาอะไรได้นะกล่าวหาว่าผมอาจจะทำงานไม่เก่งอะไรผมไม่ว่าหรอกแต่จะมาพูดเรื่องว่าไม่โปร่งใสอย่างเงี้ย รับไม่ได้ เพราะมันอันนี้มันคือจิตวิญญาณเลยว่ามันต้องไปด้วยความโปร่งใสถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ประชาชนก็รับไม่ได้นะครับก็ต้องขออนุญาตอาศัยเวลาในเรื่องไร้สาระนิดนึงนะเพราะว่าจริงแล้วเป็นข้อ
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงกล่าวถึงกรณีที่นายวิโรจน์ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลโพสต์ในสื่อโซเชียลโดยสรุปว่าคดีส่วนสติกเกอร์ทางหลวงซึ่งขณะนี้คดีอยู่ในระหว่างการดำเนินการของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
อ่าตอนเนี้ย
โดยฝากไปถึงตำรวจให้ดำเนินการในเรื่องดังกล่าวอย่างเด็ดขาดมิใช่ทำตามกระแสสังคมและเบื้องเรื่องเงียบหายไปก็ย้ายกลับมาอีก โดยชี้แจงว่าตามนโยบายของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผบชก.เน้นย้ำเอาจริงเอาจังและให้ดำเนินการอย่างโปร่งใสโดยคดีนี้กองบังคับการตำรวจทางหลวงได้มีการสั่งย้ายข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับส่วยสติกเกอร์จำนวน สี่สิบ นายเข้ามาช่วยราชการที่กองบังคับการตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมาและได้มีการสอบสวนปากคำทุกคนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะส่งเจ้าหน้าที่ทั้ง สี่สิบ นายกลับไปประจำที่หน่วยเดิมโดยไม่ให้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับประชาชนหรือเกี่ยวกับการดำเนินการเกี่ยวข้องกับการทุจริตดังกล่าวโดยในจำนวนนี้มีตำรวจ หก นายซึ่งมีพยานหน กักฐานชัดเจนว่าเกี่ยวข้องกับการทุจริตส่วยสติกเกอร์ถูกส่งเรื่องไปปปช.เพื่อชี้มูลความผิด นอกจากนี้ยังมีตำรวจทางหลวงอีกอีก สิบเอ็ด นายที่ถูกร้องเรียนในการกระทำความผิดรูปแบบอื่นๆกองบังคับการตำรวจทางหลวงได้เรียกตัวทั้งหมดมาทำการอบรมพร้อมกับส่งกลับไปยังต้นสังกัดและติดตามพฤติกรรมอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ตำรวจทั้ง สี่สิบ นายจะถูกส่งเรื่องให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปพิจารณาเรื่องการลงโทษทางวินัยและจะพิจารณาย้ายออกนอกหน่วยในการแต่งตั้งโยกย้ายครั้งต่อไป ทั้งนี้ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนเรื่องดังกล่าวพบว่ามีเจ้าหน้าที่ประจำด่านชั่งน้ำหนักของกรมทางหลวงมีการทำเรื่องร้องเรียนกันไปมาเกี่ยวกับการทุจริตส่วยสติกเกอร์และการเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ประกอบการรถบรรทุก จึงได้เรียกเจ้าหน้าที่ทั้งหมดมาทำการสอบปากคำและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิจารณาส่งเรื่องให้ปปชชี้มูลความผิด ทั้งนี้หลังจากมีการเข้าไปตรวจสอบเรื่องดังกล่าวพบว่ามีความพยายามจากผู้ประกอบการรถบรรทุกบางคนติดต่อขอให้ช่วยเหลือผ่อนคลายการบังคับใช้กฎหมายจับกุมเกี่ยวกับการบรรทุกเกินของรถบรรทุกในสายทางต่างๆซึ่งตนเองได้ปฏิเสธการให้การช่วยเหลือในทุกรูปแบบและให้ไปติดต่อทางกระทรวงคมนาคมเพื่อให้แก้ไขกฎหมายให้สามารถบรรทุกก่อเกินได้ตามความต้องการของผู้ประกอบการแต่ละคนและยังได้แจ้งเรื่องดังกล่าวให้อธิบดีกรมทางหลวงรับทราบซึ่งทางอธิบดีได้กำชับให้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการบรรทุกน้ำหนักเกินอย่างเต็มที่โดยไม่ละเว้น
ไปให้แล้ว นะครับ ผมผมว่า ส่วยพวกนี้มันก็ เชื่อมโยงเป็นถังเครือข่ายเครือข่ายแล้วนะมันไปทั่วประเทศใคร ตอนนี้ ขณะนี้ส่งกลับไปแล้วแต่เรื่องเนี่ยส่งไปที่ปปชเรียบร้อยแล้วมีผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้รอปปชจะส่งกลับมาที่ปปปหรือจะจะทำเองครับ
ท่านครับที่ผ่านมาพอมีการกำชับข้าราชการในสังกัดแล้วเนี่ย ผู้ประกอบการรถบรรทุกเองเนี่ยได้มีการพยายามที่จะเอาเรื่องสินบนมาเสนอด้วยไหมครับ
คือต้องยอมรับว่ามีคน มาติดต่อ ที่จะขอให้อารมณ์อร่วย แต่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่อง นโยบายแล้วก็เป็นเรื่องของความเสียหายของประเทศนะครับโดยเฉพาะผมก็ได้ไปคุยกับ ท่านอธิบดี
กองบังคับการทางหลวงใช่ไหมครับ
นี่ผมก็
แต่ข้อมูลของปปปเองเนี่ยพบมีความเชื่อมโยงใช่ไหมครับที่ก่อนส่งไป
ไม่ ผม เท่าที่ดูเท่าที่มีการสอบสวนข้อเท็จจริงกับตำรวจเนี่ยนะครับก็มีการส่งรายงานตรงนี้ไปไปที่กองบัญชาการเนี่ย ก็มันก็พัวพันไปหมดนะครับทุกหน่วยงาน
อันนี้คือท้ายสุดต้องรอตลอ
จะจะไปปฏิเสธไม่ได้ตำรวจทางหลวงก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยหรือใครที่มีมีส่วนที่ถือกฎหมายตรงนี้มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องมาทั้งหมดนะครับ
อันนี้คือท้ายสุดต้องรอสำนักงานตำรวจถูกต้องไหมคะพี่
ต้องรอต้องรอ
นี่คือสิ่งที่เจรตำรวจสอบด้วยใช่ไหมครับ
ฮะ
รองผู้การจังหวัดนครปฐมครับต้องให้เจรตำรวจสอบด้วย
ใช่ใช่
แล้วสุมีข้อมูลไหมครับว่าส่วนของเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงเอง มีการตรวจสอบและมีพบมีความผิดกี่นายอย่างเงี้ย
เขาตรวจสอบหมดเหรอครับ นะบางทีเจ้าหน้าที่ของด่านช่างเองก็มาร้องกันเองก็มีนะที่นี่รับอยู่ กำลังสอบสวนอยู่
แต่ยังไม่ท่านยังไม่ยังไม่ทราบรายละเอียด
อ่าผม อ่า รายละเอียดก็เรื่องของการ ทุจริตทั่วไปนะครับก็ก็กำลังสอบอยู่
เดี๋ยวนะครับเจ้าหน้าที่ด่านช่างที่บอกว่าร้องเรียนกันเองเนี่ยคือร้องเรียนมาที่ปปปหรือว่าร้องเรียนมาที่ส่วนไหนยังไงฮะ
ก็มีการที่ร้องเรียนมาที่ปปปนะครับ
มีจำนวนเยอะไหมครับที่ที่มีการร้องกันไปกันมาเนี่ย
เห็นอยู่เคสหนึ่งนะเห็นอยู่เคส
พื้นที่เดียวกันกับหกนายที่ถูกดำเนินคดีอยู่ตอนนี้ไหม
ไม่เกี่ยวหกนายนี่มันไปทั่วประเทศ หก
เกี่ยวกับ
หกนายเป็นชุดเฉพาะกิจไปทั่วประเทศ
เกี่ยว
แต่เขาอยู่ในเซตเดียวกันไหมคะอยู่ทำงานอยู่ที่เดียวกันไหมคะ
มีความเชื่อมโยง
ที่ที่ฟ้องที่ที่ที่ร้องกันอะ อยู่ที่เดียวกันอยู่ด่านเดียวกันไหมคะ
อ่าอ่าอันนั้นอันนั้นด่านเดียวกันร้องกันเองนะครับ
แล้วตัวของเจ้าหน้าที่ด่านเนี่ยครับที่ที่บอกว่ามีการร้องกันไปกันมาเนี่ยครับเกี่ยวข้องกับคู่สามีภรรยาของเคสที่เราพูดถึงเมื่อกี้ไหมฮะ อยู่ในพื้นที่เดียวกันไหมฮะ
ตรง ตรง ตรงนี้ผมไม่ได้ดูนะว่ามันอะไรยังไงแต่รู้ว่ามีการร้องกัน นะมีร้องกันร้องกัน
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ครับครับ